สวัสดีชาวเกม BoomZ ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับก็กับฟิสิกส์เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้จะมารีวิว เอ่อกูรูวีนะครับ State ห้านะครับผม ตามที่ทุกคนร้องขอกันนะครับว่าอยากรีวิวมากเลย State ห้าเนี่ย อยากรู้วิธีการเล่นจริงๆอ๋อโอเค วันนี้ได้รับเกียรติจากโอตากุนะครับผม ก็ผู้ที่โด่งดังในเว็บบอร์ดเนี่ยนะครับผม อ่าฮะ โอ๊ตนะครับ สองบูมแมลง โอเค มาลุยกันดีกว่า ก็อย่างแรกที่เอาไปก็คือน้ำแข็งสามนะครับผม กันเหนียวครับผม เอาสาม ปกติชาวบ้านเขาเอาไว้สักสองหรือเอาหนึ่งเนี่ย แต่ผมไม่เอาดีกว่า เอาสามดีกว่า กันเหนียวครับผม ไป มาพร้อมแล้วกดพร้อมเลย แล้วลุยกันเลยดีกว่า โอ้โอ้โอ้ได้บูมไม้ถึงกับฮานะครับเนี่ย แต่ฝันไปเถอะครับ ไม่ค่อยจะ drop เพราะตอนสมัยนี้มันมีแต่พวกเศษ พวกการ์ด มันทำให้โอกาส drop บูมพวกเนี้ยลดน้อยลงไปตามกาลเวลาเลยครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีพวกเจาะ ไม่มีพวก เศษเศษบ้าบอกคอแตกพวกเนี้ย ออกกันบานนะครับผม เอาง่ายสัปดาห์ละอันสองอันเลยประมาณนะครับ อือฮึ ก็อย่างแรกนะครับผม รวมตัวไปหลังสุดนะครับผม อ่าฮะ อ่า เราก็เดินไปก่อน เดินไปก่อน เดินไปก่อน มุมสามสามแรงห้าห้าโดนหัวบอลนะครับ อืม เราจะมายิงหัวบอสกัน อ่ะฮะ นี่โอ๊ตเราครับผม ถือว่าดวงดีอยู่จุดหนึ่งครับผมว่าบวกสิบ สิบเอ็ด สิบสองแค่รอบเดียวติด ก็ดวงดีสุดๆนะครับผม หัวบอสสามสามห้าห้านะครับ นี่เลยครับผม ดีนะปรับมุมทัน โอ้ย ตรงลูกนะครับ ยี่สิบสองแรงสี่สิบห้านะครับ โอ้ยแต่ผมปรับยี่สิบได้ไงวะเนี่ย ก็ตรงจุดนี้นะครับผม มันจะประมาณ ยี่สิบสองแรงสี่ห้า แต่ถ้าลูกมันเดินมาตรงช่วงนี้นะครับผม ก็ยิง ยี่สิบสองแรงห้าสิบนะครับ เดี๋ยวก่อนปิดจอเทียที่จอดีกว่า รู้สึกว่ามันจะตุกเกินไปหน่อย นะครับ อือฮึ โอ๊ตคุคุ เนี่ย โอ๊ตเขาก็รู้ครับผม ยี่สิบสองแรงสาม ยี่สิบสองแรงสี่ ห้าสิบนะครับผม ส่วนมากนะครับ ถ้าเกิดลงกับของบวกน้อยๆนะครับ เราก็ต้องยิงไปฮิวไปนะครับผม เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองนะครับ แต่สำหรับผมแล้วก็ไม่ค่อยได้ฮิวอะครับผม ปกติยิงตายนะครับมัน ยิงแล้วตายครับผม อือฮึ เอาไว้ใช้กรณีกับผู้ที่เล่นแบบของบวกสูงๆไว้สูงๆนะครับ ย้ายจอก่อน ย้ายจอก่อน โอ้ย เว็บบอร์ด เว็บบอร์ด ปิดไปก่อน ค้างเลยวะ เอ๊ะ หรือเดี๋ยวผมค้าง สามสามแรงห้าห้านะครับผม เป๊ะอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ยิงเข้าไป เมื่อผมเริ่มเปิด บี จี เอ็ม ด่านนี้นะครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไร มันช้าไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้โอ๊ตเขาบอกว่าเขาจะสอบนะครับเนี่ยผมก็ลากตัวเข้ามา ก็คือผัดหลายวันแล้วครับ เรื่องอีกูรูวีเนี่ย บอกเขาหลายครั้งแล้วว่าเดี๋ยวจะทำรีวิวแล้วเอาโอ๊ตมาลงด้วยกันก็ ไม่ค่อยได้ทำสักที บางทีก็เจอโอ๊ตออนก็ออนทิ้งไว้บ้าง ก็เลยไม่ได้จะทำสักที แต่ก่อนล่าสุดก็เลยลองแอบทำดูปรากฏว่า ล่ม แช่กันพลาดบอสเหลือไม่ถึงสิบเปอร์มั้ง ล่มเลย เหมือนเป็นอาถรรพ์อะไรบางอย่างนะครับเนี่ย ยิงไปสลับไป แต่ก่อนนะครับจำได้เลยเนี่ยตอนบวกเก้ากันในเซิร์ฟไม่มีบวกสิบนะครับเนี่ยบวกเก้าก็พยายามลงกัน ลงกันแบบ ถือว่าลำบากพอตัวครับผม แต่ก็ผ่านไม่ได้นะครับ ถึงจะใช้ turn สักร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ turn ใช้มากไปหน่อยมันก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ไม่เข้าใจเด็กสมัยนี้ทำไมถึงจะต้องหาพวกของแรงๆมาลงด้วย ไม่รู้จะเร็วไปถึงไหน สี่สิบห้า ยี่สิบแปด นะครับผม บวกลมเรียบร้อยแล้ว ระยะลูกมาจุดนี้นะครับ เราเล่นกันแบบไม่ต้องฮิวจริงๆนะครับเนี่ย ยิงไปสลับไป โอ้ย แต่ก่อนนู้นๆเก่ากว่าอีกผมจำได้เลยเนี่ย กูรูวีเป็นอะไรที่ยากสุดๆเลยเนี่ย จำได้แต่ก่อนยิงกันแบบโอ้โหยิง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  เหนื่อยครับผม ล่มด้วยแต่ก่อนเนี่ย ผมก็แค่บวกเก้าเองนะก่อนช่วยอะไรใครก็ไม่ค่อยได้ <laughs> กูรูวีเขาล่มอีกโอ้โหน่าร้องไห้มากนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วผมก็พอช่วยได้ทุกคนแล้วครับ อ๋ออ๋อ ปิดบอสเลยแล้วกัน ยัดแม่งไปย่า ฮ่า โอเคครับผมจบแล้วครับผมสำหรับรีวิว ไอ้กูรูบีนะครับผมขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ติดตามผลงานผมมาตลอดนะครับผมพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม ลองดูกันมีบูมออกไหม แล้วก่อน หอยหลอด บูมมีบูมไหมเนี่ย ไม่มี <laughs> ทั้งปีละ อ่ะปิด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  เอฟ สิบ